ง มีเรื่องแซ่บ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PPLOY Channel ก็หลังจากที่เราปล่อยคลิปสัมภาษณ์ไปนะ ได้ผลตอบรับดีมากก็คือมีคนดูเยอะมากและถามเข้ามาเยอะมากวันนี้นะ เราก็จะ exclusive สุดๆ คือจัดเต็มในการรีวิวสอบเข้าเอกการแสดงของพวกเรา
วาซานวาซาน
ก็ต้องบอกก่อนว่าเอกของเราเนี่ยอยู่ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒซึ่งในเอกของเราอ่ะเรียกว่าเอกการแสดงใช่ไหมแต่จะมีเป็นเอกสองเอกอยู่ข้างในก็คือ หนึ่ง. การแสดงและกำกับการแสดง สอง. ออกแบบเพื่อการแสดง ซึ่งทั้งสองเอกเนี้ยจะเรียนควบคู่กันไปนะทุกคนก็ถ้าใครสนใจตรงไหนก็มาที่คณะเราได้ เออโอเคมาเข้าเรื่องการสอบเข้าของเราอ่ะก็จะมี สอง ขั้นตอนก็คือสอบข้อเขียนก่อน วิธีการสอบข้อเขียนเป็นยังไงเล่าสิ
ก็มาสอบที่มหาลัยเนาะก็จะเป็นข้อสอบของคณะเป็นแบบพวกพื้นฐานการละครอะไรแบบนี้อืมก็ความรู้ทั่วไปที่เคยเรียนมา
ใช่ แต่ว่ามันจะไม่ใช่พวกแบบวิชาสามัญไทยคณิตอังกฤษคือหายไปก่อน
หายไปก่อนหายไปก่อน
ก็จะเป็นวิชาที่เกี่ยวกับในเอกแล้วก็ต้องไปอ่านแบบหนังสืออะไรบ้างคะพี่ ARALE
ก็จะมีตามนี้นะคะ ตามนี้ตึ้งตึ้งๆเลย ที่นิยมมากที่สุดน่าจะเป็นปริทัศน์ใช่ปะแต่ปริทัศน์หาซื้อไม่ได้แล้วนะทุกคน
ซื้อได้เขาเขาพิมพ์เพิ่มแล้วเขาพิมพ์ใหม่แล้ว
อ๋อ เพื่อนเราบอกว่าหาซื้อได้ถ้ายังไงเหรอเราจะขึ้นหน้าหนังสือไว้ตรงนี้
อะไรวะ
ก็ลองไปเลือกสรรกันดูเนาะ
ใช่ แล้วก็มันจะเป็นแบบว่าสอบเกี่ยวกับเนื้อหาอะไร เป็นแบบประวัติศาสตร์การละคร ตะวันตกตะวันออก แล้วก็อะไรอีกความรู้ทั่วไป
แต่ว่าเยอะสุดอ่ะมันจะเป็น
วิเคราะห์มันไม่ยากมันไม่ยากเพราะว่าแบบเหมือนเราต้องอ่านแล้วเราก็ต้องแบบทำความเข้าใจแล้วก็มาสอบ
ใช่
เหมือนทำเวลามากกว่าเนาะ
แล้วก็แบบอะไรที่เป็นกระแสในตอนนั้นอ่ะ มันก็ออกด้วยอะไรเงี้ย
รู้สึกว่าต้องมีความรู้รอบตัวเยอะ
ใช่ต้องดูบ่อยๆ อะไรนะ
บี เอ็น เค มาตอน
ข้อสุดท้ายตอนปีเราอ่ะมีข้อ บี เอ็น เค
ใช่
ด้วย
เป็นชุดอะชุดของรัชกาลที่เท่าไหร่
ค่ะทุกคน
มันคือแบบเป็นความรู้รอบตัวมากๆ แบบสิ่งรอบตัวเราก็สามารถที่จะมาประยุกต์เข้ากับการแสดงหรือการออกแบบได้ทั้งนั้นก็แค่มีความรู้รอบตัวก็สามารถมาสอบที่เอกเราได้แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
step ที่สองคือการสอบผ่านข้อเขียนแล้ว พอผ่านข้อเขียนแล้วเราต้องไปทำอะไรต่อ
มาสอบออดิชั่น
อืมซึ่งการออดิชั่นเนี่ยหลักๆ มันจะแบ่งเป็น สอง วัน วันละ หนึ่งร้อย คนเนาะประมาณนั้น
ประมาณ
อืม
ก็จะเฉลี่ยเอาอะว่าแบบมันผ่านเข้ารอบกี่คนอะไรเงี้ย
ซึ่งการเตรียมตัวออดิชั่นเนี่ยเราต้องเตรียมอยู่ สอง อย่าง <laughs> คืออย่างที่ หนึ่ง คือ portfolio portfolio เอกเราไม่จำกัดจำนวนหน้า
แล้วก็ไม่จำกัดรูปแบบด้วยจะทำแบบไหนก็ได้จะทำเป็นชักเปิดเกม
ใช่
ได้หมด
เอาว่าเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุด
ใช่ อย่างอย่างเราอะทำมา สามสิบสอง หน้าและเป็นเซเลอร์มูนเดี๋ยว
เราทำแค่สิบหน้า
เออ มันแล้วแต่คนเลยเอาที่แบบทุกคนอยากทำแล้ว represent ตัวเองออกมาในรูปแบบไหนได้หมดเลยสำหรับเอกเรา
หน้าปกจำเป็นต้องเป็นชุดนักเรียนไหมคะ
ไม่ค่ะ นี่หน้าปกนี่คือเป็นรูปนี้ อย่างนี้เลย
หน้าปกฉันยืนเฉยๆเลยค่ะ
เออ คือแบบได้หมดเลยขอแค่แสดงความเป็นตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุด
แต่ว่าแต่ว่าเป็นชุดนักเรียนก็ได้นะเพราะเราก็ชุดนักเรียน
เราก็
เป็นชุดนักเรียน
คืออะไรก็ได้ได้หมดเลย
แล้วถ้าสมมติว่าไม่มีผลงานด้านการแสดงเป็นไรไหมคะ
ไม่เป็นค่ะ
อาหารเสียงจากผู้ชมทางบ้านไม่เป็นค่ะ
นี่ก็ไม่มี
เออไม่จำเป็นต้องมีนะ ขอแค่แบบเรา
เป็นตัวเอง
เออเป็นตัวเองออกมา คือจะเป็นแบบจิตอาสาหรืออะไรอย่างเงี้ย คือก็ใส่มาได้ ไม่ต้องเต้นไม่ต้องร้องเพลง ไม่ต้องแสดงก็สามารถมาสอบเอกเราได้เว้ยขอแค่มีใจรักในการแสดง
เออ
ใช่เอากระนาง
เนี่ยเพราะว่าเราอ่ะเราเองเราก็ใส่แบบว่า ไปทำค่ายไปทำฝายทำโป่งนู่นนี่นั่นอ่ะใส่มาหมดเลยเออ
ได้หมดพูดเลยว่า
ไปค่ายอย่างเดียว
ได้หมด
ได้
ใช่ใส่มาให้หมดมีอะไรใส่ให้หมด
ต่อมาอย่างที่สองก็คือการเตรียมตัวออดิชั่นหรือการเตรียมแสดงมา ก็คือกฎของเราอ่ะจะเตรียมไม่เกิน สาม นาที จะเป็นอะไรก็ได้อย่างเราอ่ะ จากที่เราเคยรีวิวไปเราก็คือเราละครใบ้ใช่ไหมเด
ของเลเตรียมละครไปแต่ว่า คือแบบไม่อยากให้น้องๆแบบน้อยใจนะ สมมติว่าไม่ใช่แบบเราแสดงไปแป๊บเดียวแล้วเขาคัดอะไรเงี้ยเขาจะเห็นความสามารถเราแล้วหรือว่าแบบใช่อย่างเลอะเลคือแบบคัดเร็วมากแล้วเขาบอกว่าอะมีอย่างอื่นไหมเลก็เต้นไปอะไรอย่างงี้
อ่ะเกสรมาก
ของเราก็เตรียมการแสดงมาเหมือนกันแต่ของเราอ่ะได้เล่นจบเลย แล้วเขาก็จะแบบเหมือนเขาจะดูแหละเนอะว่าแต่ละคนแบบเป็นยังไง อยากให้ไม่ต้องไป fix ว่ามันเป็นการแสดงขนาดนั้น เลือกสิ่งที่ตัวเองคิดว่าทำแล้วแบบทำได้ดีอย่างเพื่อนเราบางคนแบบเต้นอย่างเงี้ยก็ได้แล้วเขาก็เวลาเขาอยากดูอะไรเขาก็จะแบบขอ
ขอดู
ขอดูเอง
ไม่จบได้ไงเตรียมมาสิบห้าวิ
อ่ะยังไง
แปลก
ของของเราอ่ะเราอ่ะเป็นละครผสมกับเต้นแล้วก็ร้องเองแบบงงผสมทุกอย่างของเราอ่ะดูจบแต่ว่าก็ครูเขาก็อยากดูแลเพิ่มเขาก็อยากให้เราของเราอ่ะไปเป็นแบบว่าครูเขาให้แบบหยิบบทมาใช่ไหมเขาก็จะมีบทให้แล้วก็แบบลองอ่านดูอะไรแบบเนี้ย
มีหลากหลายมาก
วี
ของมิงอะไร
อ่ะมิงหรือวีก็ได้ได้หมดเลย
โอเค ก็คือของเราก็จะเป็นแบบเรื่องสั้นประมาณสามนาทีใช่ปะ
อ่าใช่ใช่
แล้วเขาก็ดูจบแต่ว่ามันก็แบบว่าเอาเรื่องที่มันเป็นตัวเอง ถ้าเราถนัดขายขำเราก็ขาย
ก็ขายขำได้
เอาที่เป็นตัวเองที่สุด ต้องแบบว่าถ้าเขาสั่งให้ทำอะไรก็ต้อง
ก็ทำ
ใช่
อย่าไป
อย่าอีอะ
ใช่อย่าไปกลัว
อย่าอะไรนะ
อย่าอีอะ
ชอบ
อย่าอีอะมาวี
ของเราใช่ปะคือตอนแรกอะเราคิดว่า เวลาครูให้เตรียมเตรียมเตรียมโชว์มา คือเข้าไปเราจะได้โชว์เลยใช่ไหมแต่เหมือนของเราอะพอเราแนะนำตัวแล้วเหมือนแบบว่าเขาสนใจสนใจในสิ่งที่เราทำมาก่อน เขาก็เลยแบบให้เราอะทำเลยอย่างเราเป็น วี เจ ใช่ไหมเขาก็สั่งให้เราไลฟ์ให้ดูอะแบบจัดรายการให้ดู พอเสร็จนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บแล้วเหมือนเขาก็ถามว่าเตรียมโชว์อะไรมาแล้วเราอะเตรียมร้องเพลง คือมันเป็นแค่ร้องเพลงการ์ตูนเองเว้ยแล้วคือเหมือนไม่คือ
โชว์นิดนึงค่ะ โชว์นิดนึงค่ะ
ไม่ไม่
แกงนะ
กลับมา
คือกูอะเตรียมเตรียมเตรียมก่อนหน้านั้นแค่วันสองวันใช่ปะแล้วกูอะจำเนื้อไม่ได้เว้ยกูแบบนั่งท่องเนื้อนะห้องสอบพอเข้าไปปุ๊บกูจำได้แค่มาสิเพื่อนตัวน้อยมาอยู่เขาด้วยกันแล้วกูก็แบบอะไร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 แล้วกูก็แบบไปต่อมึงกูไม่หยุดจนกว่าเขาจะบอกให้หยุดอะคือแบบพอพอเคยได้ยินมาเขาบอกว่า ถ้ายังไม่สั่งให้หยุดอย่าหยุด
อย่าหยุด
เข้าใจปะแบบ
ใช่อย่าหยุดอย่าขัดตัวเอง
อย่า
ไปต่อแบบทำยังไงก็ได้อะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนพอเราเราผิดปุ๊บเขาก็แบบ
เราหยุดบ้างก็ได้
นี่เตรียมแล้วเหรอเขาถามกูนี่เตรียมแล้ว
เออนี่แต่แล้วเหรอ
จอยเหรอ
เตรียมแล้วค่ะสต็อกเตรียมมาแล้วเหรอบอกว่าเตรียมมาแล้วค่ะ
แล้วแบบว่า
ไม่เอาทำอย่างอื่น
ถ้าที่เตรียมมามันแบบว่ามันหมดแล้วแต่ว่า
มีหน้าเข้ามาหน่อย
ครูยังไม่สั่งให้หยุดอ่ะก็ทำไปเรื่อย
ทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยที่มาของ
อ
The Must go on ค่ะ
มันก็ on จริง
จริงๆมันเป็นอะไรก็ได้อะ
เข้ามาไหม
แต่มันก็ไม่ดีนะหมายถึงว่า
หมายถึงย่อ
นี่มีมีเพื่อนเราคนหนึงตอนสัมภาษณ์มาเป็นหมอผีด้วยกูจำได้
ใช่นี่ไง
นี่นี่นี่
หมอผีไอ้เกียร์
กูเตรียมกูเตรียมพระองค์เบลเลอร์มาด้วย
แต่
ใช่พระองค์ใหญ่มาก
มีคนนอนด้วยรู้ป่ะ
มีคนนอนนอน
นอนบ่น
เตรียมความมั่นใจมาก็พอแล้ว
จริงๆมันเตรียมอะไรมาก็ได้เว้ยของตัวเราอะไม่เกี่ยวกับการแสดงเลย มาเล่าเล่าเรื่องให้ฟังอะจริง
เราเรียกว่าตอนเช้าเจออะไรมาบ้าง
ใช่
เออมามามอนยังไงมามหาลัยยังไง
เดินทางมันยังไงว่าเออเนี่ยมาคนเดียวนะแล้วเราเล่าไปเรื่อยเลยแล้วจนเขาสั่ง cut อะแต่เราก็อยากเล่าต่อ
คัดด้วยนะ
เออเล่าต่อได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนเราอ่ะมีแสดงลิเกด้วยทุกคน
จริงค่ะ
เจนเจน
ใช่มันได้หมดเลยขอแค่แบบเตรียมมาแล้วขอให้การแสดงนั้นเรามั่นใจที่สุด
เป็นตัวเองเนอะ
เออส่วนในการแบบเข้าไปห้องสัมภาษณ์เนี่ยจะเจออะไรเราก็ทำไปเลยเว้ยเหมือนกับเนี่ยที่พวกเราบอกคือ ถ้าเรามีใจรักอ่ะมันแบบทำได้ตลอด
รุ่นเรามีสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษด้วยนะ
เออเอาสิ
เฮ้ย
ไม่โดน
เฮ้ยเฮ้ยกูโดน
เราอะเราโดนภาษาอังกฤษ
เขาถามกูว่าพูดภาษาอังกฤษได้ไหมกูบอกไม่ได้ค่ะไม่ไม่พูดเลย
ไม่โดน
ไม่ไม่ก็แค่ถ้าตอบได้เขาจะถาม
ใช่
ถ้าไม่ได้ก็บอกไม่ได้มึง
กูพูดอังกฤษได้ไหมกูก็พูดอย่างนี้เลย
ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้
เราอะเขียนใน port ไปว่าแบบเออจบแบบเรียนพิเศษภาษาอังกฤษมาแบบโมโมแบบพูดไปเรื่อยแล้วเขาก็ถามว่าเออแล้วพูดภาษาอังกฤษได้ไหมคะ ตอบแบบมั่นใจมาก ได้ค่ะ แล้วเขาก็สัมภาษณ์ภาษาอังกฤษหมดเลย แล้วก็แบบพูดไปเรื่อยเลยค่ะ
คือเนี่ยรู้สึกว่าเอกเรามันจะเป็น feel ว่าถ้าพูดอะไรไปแล้วมันต้องทำได้อะหมายถึงว่าถ้าอะไรอยู่ใน port แล้วแบบมันมันต้องมีของ support เขาว่าแบบเออเราทำได้จริงอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะจริงอะ
เราต้องการของจริง
ไม่ได้ก็บอกว่าไม่ได้
ไม่ได้ก็คือไม่ได้
ไม่ได้
ใช่
คือของมิงเขาจะถามว่าพูดภาษาใต้ได้ไหมแล้วมิงตอบว่าได้ใช่ไหมแต่นี่ตอบว่าพูดไม่ได้แต่ตอนที่เล่าเรื่องหรืออะไรหลุดภาษาอีสานออกมาแล้วเขางงนี่พูดไม่ได้เหรอก็ก็พูดไม่ได้เป็นประโยคแต่ว่าหลุดได้แค่บางคำอะไรเงี้ย
สุดท้ายมันก็เป็นตัวของตัวเอง
พูดแบบเราเราเป็นอะไรเราก็ตอบไปเลยอะ
ใช่เราแบบมั่นใจแค่ไหน
ต้องคิดตอบตามความจริงไปเลย
ใช่ตอบตามความจริง ยิ่งเราโกหกครั้งที่หนึ่งเราก็จะโกหกไปเรื่อยๆ ทุกคน แล้วครูเขามองออกว่า ใช่เราโกหกหรือเราไม่โกหก
ใช่ครูเขามองออก
มีอันนึงอันหนึ่งอะไรวะเอ่ออะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าแบบเขาบอกให้เราลองทำดูอะ
ก็ลอง
ก็ลองก็ลอง
ไม่มีผิดมีถูก
เอาเราอ่ะเราเองอ่ะเราเป็นคนที่เต้นไม่ได้ เต้นไม่เต้นได้ขนาดนั้นอ่ะแต่เขาถามว่าเต้นได้ไหมก็บอกว่านิดหน่อยครับเขาบอกทำให้ดูซิกูก็แบบโอเคไปเลยมั่วสุดตัว
แล้วก็ที่สำคัญนะคือทุกคนอ่ะสามารถมาสอบได้หมดขอแค่มีเกรดเฉลี่ยแค่สองเท่านั้น
ว้าวกินซ้ายเป็กนี้
แค่สองแค่สองสองจุดศูนย์ศูนย์เท่านั้น ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมที่แบบเออเรียนปวช ปวส อะไรอย่างเงี้ย คือเราอ่ะไม่มั่นใจจริงๆ แต่สามารถไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บของมหาลัยนะ แค่ search ว่าคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒรายละเอียด แล้วก็ไปอ่านเลยว่าเราสามารถสมัครหรืออะไรยังไงได้บ้าง
เพื่อความชัวร์เพื่อปีปีเรากับปีน้องก็อาจจะไม่เหมือนกัน
ใช่ ต่อไปคือเมื่อติดเข้ามาแล้วสังคมในเอกเป็นอย่างไร
จอยคือจอยหนึ่ง
จะบอกว่าในเอกเราอ่ะมีเด็กที่แบบหลากหลายมากไม่ว่าจะมาจากทั่วทุกภูมิภาคแบบมุมโลก ได้ด้วยลูกคงลูกครึ่งก็มีเด็กต่างจังหวัดเด็กกรุงเทพเด็กอะไรแล้ว แต่คือ รวมกันอยู่ในเอกนี้ แต่การเป็นอยู่ของเราเป็นยังไงคะไหนลองพูดในมุมของเด็กต่างจังหวัดหน่อยไหม
อุ้ย
อุ้ย
โอเคก็คือแบบว่าตอนแรกใช่ปะก็นึกว่าเออการมาอยู่ในกรุงเทพอะจะเป็นเรื่องที่แบบยากเพื่อนที่อยู่ในกรุงเทพจะเข้ากับเราได้ไหมเพราะเราเป็นเด็กต่างจังหวัดดูบ้านนอกเนาะแต่จริงๆแล้วเพื่อนเหมือนเราเลย
ใช่
ก็คือแบบว่าทุกคนอ่ะไม่ต้องกลัวนะ ว่าการที่จะแบบว่ามาจากต่างจังหวัดจะแบบว่าเพื่อนไม่ครบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครบเลย
ไม่ครบไม่ครบไม่ครบจริงๆก็คือแบบว่ามันเข้ากับเพื่อนได้คือถึงเราจะเป็นต่างจังหวัดแต่เราก็ไม่โดนบูลลี่นะ
ต่างจังหวัดหมดเลย
นี่มีคนมาจากต่างจังหวัดเยอะมากทุกคนไม่ต้องกลัว โดยเฉพาะถ้าเกิดใครติดสำเนียงภาษาถิ่นอย่างเงี้ยคือสามารถพูดได้ปกติ
ถ้าติดสำเนียงภาษาถิ่นคือเลิศเลิศอยู่ที่นี่
ใช่ อยู่ที่นี่คือแบบเป็น signature คุณมี character
ไม่ต้องแบบกลัวว่าแบบการที่เราจะเป็นคนต่างจังหวัดมันจะทำให้แบบเป็นปมด้อยเลยเว้ยเพราะแบบมันยิ่งเท่เพราะแบบทุกคนจะแบบเฮ้ยสอนพูดนั่นพูดนี่หน่อยอะไรเงี้ยเฮ้ยเราแบบเราดูมีความสามารถอะทุกคน
แล้วแบบบางวันกูเจอสี่ภาษาตีกันอ่ะ
ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบสนุกมาก
สนุก
มันเป็นอะไรที่สนุกเราอีกอย่างเวลาเราเรียนแสดงอะไรพวกนี้ใช่ไหมถ้าเกิดเราได้รับแบบบทบาทที่ต้องไปเป็นคนจังหวัดนี้จังหวัดนี้ล่ะแล้วก็เออถามเพื่อนศึกษาจากเพื่อนเอาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการช่วยเหลือกันซึ่งมันสนุกมาก
จริงคือเพื่อนก็แบบว่าพร้อมจะเปิดรับเรา
พร้อมเปิดรับ
สำหรับคนที่สนใจเอกเราใช่ไหมแต่รู้สึกว่าคลิปเรายังไม่จุใจหรือในช่องเรายังไม่จุใจก็สามารถมาเจอเราได้ที่งาน
วันที่เท่าไหร่คะวันที่เท่าไหร่
ที่
เจ็ดแปดพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะไม่ใช่วันเสาร์กับอาทิตย์
ใช่แล้ว
แต่แต่แต่
แต่
แต่ว่าปีนี้พิเศษมากเพราะว่าต้องลงทะเบียนล่วงหน้าก่อน
ใช่ ซึ่งมันเปิดลงทะเบียนวันนี้วันแรกจนถึงวันที่สามสิบมั้ง เต็มยังอ่ะ ไม่แน่ใจ
ไม่มั่นใจ
แต่ว่าเก็บลงไปตอนเช้า อยากรู้รายละเอียดนะ ให้ไปหาที่สบู Open House นะคะ เป็นเพจอยู่ตรงนี้
ใช่ แล้วก็ถ้าเกิดใครแบบจองลงทะเบียนหรืออะไรเงี้ยไม่ทันจริง ๆ อ่ะ สามารถไปติดตามรายละเอียดที่ตรงนี้เลยเดี๋ยวเราขึ้นไปให้ แล้วที่ exclusive ที่สุดตอนนี้เอกของเรากำลังจะมีงานเทศกาลปล่อยผีเป็นงานที่รวมการแสดงสำหรับพวกเราทั้ง สี่ ชั้นปีเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งออกแบบหรือว่าฝั่งกำกับก็แล้วแต่ทุกคนสามารถมาดูได้แต่บัตรเราเต็มแล้ว
แล้วพูดทำไม
แต่ไม่เป็นไร
การแบบว่าติดตาม
ตาม
เพจของ ยี่สิบหกมา
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะขึ้นแอคติดตามไว้อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
ซึ่งก่อนที่จะถึงวันจริงอ่ะเราจะมีการ confirm บัตร ถ้าเกิดสมมติแบบเออมีบัตรลงบัตรหลุดอะไรอย่างนี้มันอะไรหรือเปล่าเออรอติดตามที่เพจเพื่อรับทราบถึงการเคลื่อนไหวในเอกของเรานะ ก็เดี๋ยวมาเจอกัน วันนี้จุใจหรือยังอ่ะ
ยัง
อยากกิน
ยังยังหลอนหรือยังไง เออโชว์เสื้อหนึ่งแปด
บาท Shopee
Shopee นะ
นี่บรรยากาศของพวกเราก็จะเป็นประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับการแสดงและกำกับการแสดงแต่อีกเอกหนึ่งที่ลืมไม่ ได้เลย คือเอกออกแบบเพื่อการแสดง ซึ่งเอกเนี้ยเป็นอะไรที่แบบ special และแบบดีมาก แล้วเป็นเอกที่หลาย ๆ คนฝันที่อยากจะเข้า
ได้ข่าวว่าแบบที่เป็นที่แรกเลยสักอย่างปะ
ใช่ที่นี่เป็นที่แรกที่มีเอกนี้นะทุกคน ซึ่งในเอกออกแบบเพื่อการแสดงเนี่ยจะมีเรียนทั้งแฟชั่น การทำเสื้อผ้าออกแบบฉากทำไฟ makeup หรืออะไรต่างๆ ที่เป็นองค์ประกอบทุกอย่างเกี่ยวกับการแสดงหรือว่าโรงละครนั่นเองก็ในคลิปต่อไปเราจะมาพูดถึงเอกออกแบบเพื่อการแสดงกันอ่ะสำหรับวันนี้ อ้าวไม่นัดเลยหนึ่งสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ยี่สิบหกมาทัน
ยี่สิบหกมาทันยี่สิบหกมาทัน special นะคะ ตอนนี้เพื่อนๆของเรากำลังรอครูมาแล้ว กิจกรรมยามว่างคืออัด TikTok ค่ะอัด TikTok ค่ะ
เรียนบ่ายโมงครึ่งแล้วตอนนี้
โอเคบ่ายสองครึ่งเนาะรู้เรื่องเลย มาดูอีกฝั่งหนึงมากดีกว่า นั่นคือตรงนู้นเขามีไลฟ์กันนะคะ
งงมาก
งง
อยู่ดีๆเพื่อนก็ไปรวมกลุ่มแล้วถ่าย TikTok
ไปดูนะคะ ยามว่าง
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ยามว่าง ยามว่างยังไง
วาดรูปนางงาม
ค่ะวันนี้เลิศนะเห็นไหม
ดูไว้นะคะ คนที่เป็นพี่เลี้ยงนางงาม
พี่เจ
สวยงามอลังการเนาะ
ใช่ เพื่อนถ่าย TikTok บ่อยมากเลยอยากคุยงานไม่ได้คุยเลยเนี่ย
เฮ้ย
มึงด้วยเดี๋ยวกูได้กับกูก็ไม่ได้คุย
ไม่ทันนะเมื่อกี้แอบซ้อมได้เลยกับพี่ผิงไป
โอ้
อะไรอะ
ไม่ถือไว้คลิปภาพ
หล่อเล่นบาย
ตัดออกนะตัดออกนะกูมัน
แล้วพอเราคุยคีเอวันนั้นก็คุยคีเอ
นี่นะคะคือบรรยากาศเบื้องหลังของการเรียนในเอกเรา
โอ้มันกูเหมือนศพเลยอีดอก
มันจะมืดมืดหน่อยน้องๆปีหนึ่งกำลังซ้อมละครกันอยู่นะคะ
ช่องแพรพลอย Channel ปะเนี่ย ช่องแพรพลอย Channel
นี่นะคะคือฝ่าย costume ของเราก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวเราจะทำคลิปรีวิวสอบเข้าเอกการแสดง เอกออกแบบเพื่อการแสดง เออใช่
เจอแน่
ทีมทำ costume หล่อนะคะทุกคนจีบได้
เลย
หล่อนะ
สวัสดีครับ
เออ ขึ้นขึ้นรัว
เนี่ยเราคุยกับน้องอยู่ว่าแบบตอนนี้เครียดมากเพราะว่าน้องอะต้องไปเล่นไอ้นี่ด้วยละครแล้วแบบเราก็จะมีผมมีพ็อปมีอะไรอย่างเงี้ยให้น้องมันก็เลยต้องแบบใช้เวลาในการเปลี่ยนแล้วเราคิดว่าเราจะว่างแล้วสรุปเราก็ไม่ว่าง
ๆ เป็นขั้นตอนในการสร้างงาน
แล้วพี่อาร์ได้กดซาวว่าใครเนี่ย
ขอโทษเออไม่พูดดีกว่าเนาะ นี่คือเบื้องหลัง การทำงานนะคะ โบเน่เป็นไง เป็นไงบ้าง
ดูน้อง
เห็นไหม ตอนนี้ทุกคนกำลังแบบทำงานกันอย่างหนักหน่วงนะคะ เพื่องานที่ออกมาดีที่สุด ใครสนใจก็สามารถมาที่เอกเราได้นะคะ เอกการแสดงและกำกับการแสดงและเอกออกแบบเพื่อการแสดง
ฝาก ไอ จี ด้วยนะคะ เอ็ม ไอ หนึ่ง วาย เอ็น อีกครั้ง again เอ็ม ไอ หนึ่ง วาย เอ็น ค่ะ ส่วนช่อง YouTube นะคะ เอ็ม ไอ หนึ่ง วาย เอ็น ค่ะ ส่วนคลิปที่ สอง คาดว่าจะได้ลงอีกทีปีหน้าเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค เธอเดี๋ยวเธอมาทำคลิปนี่รีวิวกับฉัน
ได้
โอเค เลิศจัด
รีวิวออกแบบ
เอกเอาแบบเพื่อการแสดงและเอก
อันนี้อะไร
การแสดงและกำกับการแสดง
รีวิวการแต่งหญิง
อันนี้คือเบื้องหลังปล่อยผีเหรอ
จริงเห็น
อยากออก
เห็นอย่างนี้จริงๆแล้วเป็นชายแท้
จะได้ออก channel
จริงๆแล้วเราเป็นชายแท้แล้วเราแค่ทำอาชีพแต่งหญิง
เอาไปคุยกันงานก่อน
จะได้ออก channel กดไลค์ด้วยนะ
ก่อน
subscribe ด้วยนะ
กด subscribe
ที่สำคัญกดบล็อกเลย
ได้ลงตอนน้องอยู่ปีสี่
โอเค บ๊ายบายไปแล้ว
อยากกินหมู
บ๊ายบาย